ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 รายวันของอินโดนีเซียสูงที่สุดในโลก
වගේමයි පහුගිය මං හිතන්නේ දින දෙකේ මරණ සංඛ්‍යාව.
ผู้เชี่ยวชาญเตือนโควิด-19 ในศรีลังกาอาจจะควบคุมไม่ได้ ชาวฟิลิปปินส์ในมะนิลาต่อคิวรับวัคซีนหนาแน่นหลังรับข่าวปลอมจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือหากไม่ฉีดวัคซีน สายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดง่ายรุนแรงกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้าขณะนี้ระบาดไปกว่า 130 ประเทศทั่วโลก หลายประเทศในเอเชียที่เคยประสบความสำเร็จในการคุมโควิด-19 ระลอกแรกกำลังเผชิญวิกฤตจากสายพันธุ์เดลต้า อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตรายวันมากที่สุดในโลก ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตเกิน 100,000 คน ในจำนวนนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ 1,200 คน ภาวะขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ซ้ำเติมวิกฤตโควิด-19 ของอินโดนีเซีย นายแพทย์อิลมาปาเลพีกลับมาทำงานทันทีหลังหายจากโควิด-19 เขาสะท้อนว่าการระบาดระลอกนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่าเดิม 3-4 เท่า
Kita sangat kewalahan dalam menangani pasien-pasien COVID-19 saat ini. Karena jumlah pasien dan nakes yang bertugas tidak sesuai dengan kemampuan kita. Jadi kita bekerja 200-300% tenaga kita keluarkan setiap bertugas jaga.
แม้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ของอินโดนีเซียจะเริ่มลดลง
Namun perkembangan kasus COVID-19 masih.
ประธานาธิบดี โจโกวิโดโด ย้ำสถานการณ์ยังคงผันผวน ต้องเดินหน้ามาตรการควบคุมต่อไป ไทยและมาเลเซียยังมีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมากกว่า 20,000 คนต่อวัน แม้มาเลเซียจะล็อกดาวน์มาร่วม 2 เดือน แต่จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่มีแนวโน้มลดลงนายมูยิดดิน ยาซิน นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย กำลังเผชิญแรงกดดันทั้งจากประชาชนและฝ่ายค้าน ให้ลาออกแสดงความรับผิดชอบต่อความล้มเหลวในการรับมือการระบาด หลังความสำเร็จในการสกัดการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในเมืองกวางโจวก่อนหน้านี้ จีนต้องกลับมาตั้งการ์ดสูงทั่วประเทศอีกครั้ง หลังพบการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าจากสนามบินในนานจิง จีนพบการติดเชื้อในชุมชนมากกว่า 100 คน แม้จะนับเป็นจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับประชากรกว่า 1,000 ล้านคนทั่วประเทศ แต่การกระจายไปไม่ต่ำกว่า 16 จังหวัดและเขตเทศบาลของจีน สร้างความกังวลให้กับรัฐบาลอย่างมาก
จากวันแรกที่เปิดเผยตัวเลขมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าแผนที่จีนเป็นรูปไก่ วันแรกๆเราจะเห็นว่าจะอยู่เฉพาะที่บริเวณอกไก่คือลึกแนวชายฝั่งนิดหน่อย แต่ว่าพอมาถึงวันนี้เราจะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างกระจาย คือมันก็จะกระจาย เพราะว่าเชื้อเนี่ยมัน หนึ่งก็คือมันกระจายทางอากาศได้ง่าย ซึ่งอันนี้เมื่อวานนี้อ่านรายงานของหมอจงหนานซาน ซึ่งเป็นแม่ทัพ ก็ต้องเรียกว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ของ หน่วยงานป้องกันและควบคุมของจีนเนี่ยท่านก็ออกมาบอกว่ามีความกังวลในเรื่องนี้ เพราะว่า ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่า สถานที่ที่อากาศปิดอย่างเช่นในรถไฟใต้ดิน รถไฟความเร็วสูง บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สามารถดูแลได้อย่าง 100%
หลายพื้นที่ยกระดับมาตรการควบคุม ล็อกดาวน์เฉพาะจุด ปิดพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญ และเดินหน้าตรวจคัดกรองในวงกว้าง นอกจากแนวทางค้นพบก่อน รายงานก่อน รีบแยกก่อนและรักษาก่อน ที่จีนใช้ควบคุมการระบาดก่อนหน้านี้ จีนเร่งเดินหน้าขยายการฉีดวัคซีนให้ถึง 80% ภายในปีนี้ แม้ภูมิภาคเอเชียจะมีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก แต่จำนวนผู้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็มไม่ถึง 30% ของประชากร ขณะที่ภูมิภาคยุโรปและอเมริกา ประชากรกว่าครึ่งได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย 1 เข็ม ชลันทร โยธาสมุทร ข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน